สวัสดีครับทุกท่าน คุณอยู่กับผมแบร์กริลและนี่คือรายการ Man วี เอส Bug วันนี้เราจะพาทุกคนไปเอาตัวรอดในโลกของ Star Citizen กันนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปขับยานทัวร์อวกาศกันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตึกที่พักของ Green Circle นะครับ ผมต้องทำการลงลิฟต์ไปข้างล่างแล้วก็โอ้โอ้นั่นไง โอ้แม่สาวน้อย คุณดูนั่นสิครับที่นี่มีลิฟต์อยู่หนึ่งตัวเองนะแล้วก็ไม่มีบันไดฉุกเฉินไว้สำหรับหนีไฟด้วยนะ สิ่งที่ผมต้องทำก็คือ ผมจะต้องค่อยๆปฏิบัติกับมันอย่างยำเกรงเพราะมันอาจจะบักใส่เราเมื่อไหร่ก็ได้ ผมจะค่อยๆเข้าไปกดลิฟต์ตรงนั้น อย่างสุขุมรอบคอบและใจเย็น ดูเหมือนว่าเราจะสามารถเดินทางออกมาจากตึกนั้นได้แล้วอะนะ เอานะสิ่งแรกที่ผมต้องทำก็คือ การเดินทางไปที่สถานีอวกาศที่เก็บยานของผมไว้ แต่ด้วยความที่ผมขี้ลืมจำทางไม่ได้ ดังนั้นเราต้องไปถาม Security Officer ที่ยืนอยู่ตรงนั้น เออโทษครับพี่ผมต้องนั่งสายไหนไปนะถ้าจะไปสถานีอวกาศนะ
โยสถานีอวกาศกับพวกสายนี้เลยอะข้างหลังฉันอะ
อ้าวได้เลยโอเคครับขอบคุณมากครับพี่ เอาดูเหมือนว่ายานจะมาพอดีเลยเราต้องรีบไปขึ้นยานก่อนที่เราจะขึ้นไม่ทันนะนะ เอานะผมมาถึงสถานีอวกาศแล้วนะ แล้วก็ผมใส่หมวกเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้น เราไปขึ้นยานกันดีกว่า นี่ก็คือยานฟรีแลนเซอร์ของผมเองนะนะและวันนี้เราจะขับมันทั่วอวกาศ แต่โอ้ดูดูดูทำไมเตียงมันน่านอนจังเลยเนี่ย โอ้เดี๋ยวผมสอนลงไปนอนนิดหน่อยนะครับ เอาล่ะผมไม่เห็นปุ่มที่ไว้กดลุกจากเตียง